ฮู้จักว่าถืก18 ล้านได้เงินบักหลายหนึ่ง โอ้กูก็ถืกรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ว่าซั่นดอก
เอาเห็นเงินเลยบ่
ก็เห็นแล้วตัวเนาะเออก็ฝันว่าได้เงินบักหลายหั่นติฝันว่าได้ถืกรางวัลที่หนึ่งหั่นติ
กราบสวัสดี FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาน้าสีอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันดีเด้ครับท่านผู้ชมโทรเอิ้นพอเที่ยงแต่เช้าๆเพิ่นอู้ยถึงวันที่หนึ่ง18 ล้านว่าซั่นโอ้ยไผสิบ่อยากมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฟ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจังไดสิมีตัวเลขอีกเพิ่มเติมหรือบ่เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามจากน้าสีเนาะครับผมเนาะไปฟังชัดๆจากปากน้าสีพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาด้า channel V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้าสีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝันว่าอหย่างเกาะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ฝันว่าถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
18 ล้าน
เออ
โอ้ยแบ่งให้ได้จักล้าน
ได้บัก เออ เอาไว้ซะ6 ล้าน
<laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นความฝัน เป็นความฝัน
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเด้พี่น้อง
แต่ว่าถึงว่าเป็นความฝันก็ดีใจได้ครับท่านผู้ชม
เออ
เนาะ
ฝันดีอยู่ตั้งแต่ปล่อยเลขมาก็ฝันดี
ฝันดีตลอด
เออ ฝันว่าได้บายขี้บายหยังมันแต่เก่าคันฝันว่าได้บายขี้ก็ถืกเลขได้ถืกลอตเตอรี่อยู่เดะ
แม่นบ่
เออ แต่ว่าหัดบ่ทันได้ไปเอามาจักใบนี่ล่ะว่ามันไกล
เอาเลขตัวก้อนที่มาเอาคลิปแรกนั้น บอกตัวใดก่อน
167กับ168
167 168ฝันว่าจังไหนฮะ
ฝันว่าเจ้าที่เพิ่นมากระซิบข้างหูมื้อวันพระใหญ่นั่นมื้อออกพรรษานั่น
โอ้
ว่าอั่น168 167นี่ล่ะเจ้าของก็คลับคล้ายคลับคลา
เป็นเสื่อมๆสิว่าฝันก็บ่แม่น
เออ เออ
สิว่าความจริงก็บ่แม่นเป็นเสื่อมๆ
แม่น เป็นเสิบๆเอานะ
อ๋อ
คือจั่งเพิ่นมาบอก167 168เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
มันว่าแนวนี้
เออ ว่าแม่นอีหลีหั้นบ่แม่นอีหลีลุกขึ้นมาเอ้ากูฝันตั่วนี่
เออ
เออ ยังว่า
<laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ฝัน
ก็ฝันดีก็ยังว่าฝันได้บายขี้บายหยังได้นี่ล่ะเขาฝันว่าเมื่อคืนฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
คนมาหาบักหลายหนึ่งเออ
คนมาเต็มเฮือนเลย
มาขอเงินน่ะ
โอ้หนึ่งในหันมีพอเที่ยงอยู่บ่
<laughs> มันหลายหลาย
<laughs> หลายหลายจำบ่ได้
เออ จำบ่ได้มาแบ่งใช้แหน่เพิ่นว่า
ว่าผู้ใดเนี่ย
ในความฝัน
ถือ 18 ล้าน แต่ว่าในความฝันนั้นจำได้บ่ว่าลอตเตอรี่ตัวใดที่มันถือ18 ล้าน
จำบ่ได้
จำบ่ได้ บ่ฮู้เลยว่าถือตัวใดฮู้จักแต่ว่าถือ18
บ่
ล้าน
เออรู้จักว่าถูก18 ล้านได้เงินบักหลายหนึ่ง โอ้กูก็ถืกรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ว่าซั่นดอก
เอาเห็นเงินเลยบ่
ก็เห็นแล้วตัวเนาะเออก็ฝันว่าได้เงินบักหลายหั่นติฝันว่าได้ถืกรางวัลที่หนึ่งหั่นติ
โอ
บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อได้
้ บัดนี้คนก็มาอยู่เต็มเฮือนนี่
FC เออ
เฮือนหลังนี้บ่
แม่น
ไผแน่หูจักบ่
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักคน
แต่ว่าหันหลาย
หันหลาย
หูจักแต่ว่าหลาย
มาหามาแสดงความดีใจนำว่าถือลอตเตอรี่
เอาก็สิบ่แม่นพี่แม่นน้องซะบ่
ก็สิแม่นบ่จักแล้ว
เอาคือสิบ่ฮู้จักซั่นก็ว่าแม่นพี่แม่นน้อง
หันบ่ฮู้จักไผ
เอาก็ว่าแม่นพี่แม่นน้องคือสิบ่ฮู้จักกัน
บ่ฮู้จักกันพี่น้องอยู่มันนั่นบ่ชัดนะ มันหลายนะคนหลาย
มันหลาย เฮาก็สิแนมผ่านๆไปจังซี่เนาะ
แน่ผ่านๆไปบัดนี้อัน ก็ยังว่าหรือมันเลขตัวนี้ปล่อยออกไปบ่มันสิถูกว่าซั่นดอก แต่ว่าก็ พอ FC อยากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้167 168ถ้ามันเป็นคือความฝันว่าถึงวันที่1
เนาะบ่แน่เด้เลข 3ตัวก็ถือว่าที่1ได้เด้เนาะ
บ่แน่ แม่นแล้วถ้าทางหน้ามันตรงกันเนาะ
ห่วยคนเฮามันก็จังซั่นแหล้วบ่มีผู้ใดดอกสิไปเห็นเลข6ตัวนั่น
เห็นบ่ เห็นบ่เกือบถูกแล้วเทื่อหนึ่ง ผิด ท้ายหาโตถูกหมดผิดแต่ตักเดียวนี่
ผิดหลักล้านนี่บ่ผิดหลักแสนนี่บ่
รางวัลที่หนึ่ง หลักแสน
หลักแสนตัวทั้งหน้าหมู่เนาะ
บ่สิแม่นหลักแสน หน้าหมู่หลักแสนแม่น
มัน6 ตัว
แม่นหกโตหลักแสนนั่นล่ะ
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนี่ถือเบิดหาตัวนี่มาผิดหลักแสนตัวแรกก่อนหมู่เลยโอ้อ้าวงวดนี้ละ
แม่น วันนี้ละมันสิเข้ายังบ่ทันได้ไปเอา
ซื้อไว้หรือยังล่ะ ยังบ่ได้ไปเอา
แม่นว่ามันยังหลายมื้อว่าซั่นเฮาก็23หนึ่งยังอีก8-9มื้อพู้น
ถ้า FC จะไปหาไว้ก็ซื้อไว้จักเล็กจักน้อยเนาะ
แม่นบัดหา FC คิดมักก็อยากไปซื้อบัดหาไปหาลอตเตอรี่ไว้หามันถึงวันที่หนึ่งคือยายศรีว่าอีหลีมันก็บ่แน่นอนเด้เนาะ
ห่วยถือใบหนึ่งก็เศร้าถูกเด้
เป็นไปได้ เป็นไปได้เด้อ6 ล้านก็เซาทุกข์ย้อนเด้อแต่ว่ายายศรีบ่ทันได้ไปเอาอยู่สิไปหาเอาอยู่ดอก คือสิ ว่าแม่นสิแม่นอยู่นะแต่ว่ายังโค้งสุดท้ายอยู่ประมาณวันที่30
จัง
31นี่ล่ะให้ พอเทื่องมาเอาอีกเจ้าของสิเสี่ยงอยู่ดอกคันแม่นฝันดีเขาอีหลีก็คือสิฝันได้อีกอยู่
เอาคือว่าฝันได้บายอีหยังก็ได้จับหยังก็
ได้บายขี่เนาะ
ได้จับขี่ได้บายขี่
ขึ้นว่านฝันว่าได้บายขี่แล้วมื้อคืนฝันว่าถือลอตเตอรี่
ก็มีคนเคยฝันแนวนี้เด้เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามีโชคได้บางคน
แต่ว่า ฝันได้บายขี่บายหยังไปเฮ็ดหยังก็สร้างสิได้เงินโลดได้
อ๋อแม่นไปขายมันนั่นก็สิได้หลายกว่าหมู่
แม่น ก็ยังว่า
หรือว่าไปหาไปอันหาเหรียญหาหัวจังซี่ก็จะมีคนเอาเงินให้
เมื่อวานไปขายของก็ได้หลายกว่าหมู่อยู่
นั่นเห็นบ่
แต่ว่ามันก็อาจสิเป็นลอตเตอรี่ก็ได้นะก็บ่แน่นอนแต่เมื่อคืนก็ฝันแบบนี้ล่ะ ฝันว่าถือลอตเตอรี่แต่ว่าบ่ทันได้ไปหาอยู่ ว่ามันยังหลายมื้อก็บ่ทันได้ไปเอา
เอาตัวไหนก็เอาบอกสู่ FC ฟังอีกเนี่ยก่อนจะปิดคลิปนี่
167กับ168
167 168 ยังเป็นชุดนี้อยู่
แม่น แม่น
จังไหนจังไหนก็ถามฟังในคืนวันที่30หรือว่า
แม่น
31ต่อหวยจอก
เจ้าของก็มักนี่แหล้ว168 167 169นี่ล่ะ
เนี่ยเขามี169มานำบัดนี้
คือมักซื่อๆในใจนี่คือมัก69
โอ้ขึ้นมา69 ก็ 167 168 แล้วก็ 69 จังซี่บ่
เออ แต่ว่ามื้อวันพระนี่ยายศรีสิเสี่ยงสามตัวนี่ล่ะ คันแม่นฝันว่าจังได๋คืองวดที่แล้ว 2662 นั่นเสี่ยง ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้อุ้มขี้เต็มโตนั่น
แม่นเลย
แม่น ก็ถืกอีหลี เออ แต่ว่าสีว่ามันออกแล้ว 62 ก็เลยซื้อแต่น้อยๆ ซื้อแต่ 26 หลายๆ กับสามตัวตี้เสียดาย งวดนี้ล่ะพี่น้องมันสิได้สามตัว มันสุดสิทธิ์ มันบุดวิดว่างั้น ผิดแต้มเดียว เออ คันเอาเป็นก็ถืกทั้งสองอ่ะล่ะ
961
961 962 ก็สิถืกเบิดอยู่ คันเอาบ่
เพิ่นเอาแต่ 961
เออ มันออกแล้ว 62 งวดนี้ล่ะพี่น้องมันสิปังๆ
อ่ะ เนาะครับผมเนาะ
ฝันดี
เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขครับ น้าสียกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งอีกก่อน ว้าย มาเตะแฮงแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ตีนไม่ถือ
เดี๋ยวให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ เพื่อว่าท่านใดเข้ามาใหม่บ่ทันได้เห็นตัวเลขเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวพ่อเทืองเขียนใส่สมุด เอาสมุดมายกให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขของน้าสีเนาะครับผมเนาะ เป็นผีเจ้าที่มากระซิบบอกครับผม 167 หรือว่า 168 แต่ว่าน้าสีเพิ่นว่าเพิ่นมักเลข 69 193 มันจะใส่ 192 ไม่ 193 นี่เป็นบ้านเลขที่ครับผม บ้านเลขที่ของน้าสีที่ฝันว่าถืกรางวัลที่ 1 18 ล้านคนมาเต็มเฮือน เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นสิถามหาอีกเนาะว่า อันบ้านเลขที่หลายปานใดเพิ่นสิว่าเนาะ อันนี้ยังบ่ได้ถามอายุเด้ นี่ก็ถามอายุแล้วก็สิเลขก็สิหลายอีกเนาะ บ่ต้องเอาดอกครับผม อายุ เอานี่ละ มั่นใจ น้าสีก็ว่ามั่นใจเป็นบ่เลขสองชุดนี่ละ 167 168 นี่ แต่ว่าส่วนตัวก็มักเป็น 69 บ้านเลขที่ 193 แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะ เพื่อว่าท่านใดถามหาบ้านเลขที่นำ ผม <coughs> ครับ สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ให้มีโชคใหญ่เด้อครับ โชคใหญ่กับตัวเลขของน้าสีครับผม สามตัวให้ถืกจังๆ ตรงๆ เนาะครับผมเนาะ สองตัวเป๊ะๆ ได้มีเงินแสนเงินล้านกันสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อครับ คือน้าสีเพิ่นฝันเด้อ <laughs> แต่ว่าจะพาไปใส่กับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งหนองช้างเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับน้าสี ขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า
สีผึ้งหนองช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งหนองช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย